สวัสดีนะคะท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราทดสอบในเรื่องของสนามแม่เหล็กนะคะนักเรียนได้เห็นถึงทิศของสนามแม่เหล็กไปแล้ว แล้วก็ในเรื่องของผลของแรงแม่เหล็กนะคะที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของอนุภาค หรือประจุไฟฟ้า นะในกรณีที่ครูให้นักเรียนไปค้นเพิ่มเติมก็คือการนำไปใช้ประโยชน์นะคะในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ยจะมีตัวอย่างการนำไปใช้ประโยชน์อย่างหนึ่งในเรื่องของสนามเหนี่ยวนำหรือการเหนี่ยวนำทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า แล้วก็ในกรณีของการเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดการเบนของลำอิเล็กตรอนในการทำให้เกิดภาพ บนจอทีวีนะคะหรือจอคอมพิวเตอร์หรือจอที่ทำให้เกิดจอภาพต่างๆเนี่ยนะคะจะเกิดจากกรณีที่ ลำอิเล็กตรอนเนี่ย ถูกยิงไปแล้วก็ถูกเบนซ้ายขวาซ้ายขวากวาดให้ทั่วหน้าจอเนี่ยนะคะ และการเบนของมันก็เกิดจากสนามแม่เหล็ก ซึ่งทำให้เกิดการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นนะเบนไปซ้ายเบนไปขวานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่มีหนังสือเรียนของนักเรียนเราพูดถึงไปในเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาแต่ว่าในกรณีของ การเหนี่ยวนำทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือนำไปใช้ประโยชน์ในอย่างอื่นๆเนี่ยหลักการเหนี่ยวนำตรงนี้ยังมีอีกมากนะโดยเฉพาะในเรื่องของไดนาโมที่เราพูดกันไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะนักเรียนลองไปอ่านเพิ่มเติมนะคะจริงๆแล้วเป็นเนื้อหาเดิมอยู่บ้างของม.ต้นนะ ทีนี้ในส่วนของวันนี้ เรายังคงอยู่ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเดิมนะคะคือเรื่องของ การสำรวจตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างแรงแล้วก็วัตถุในสนามแม่เหล็ก โดยที่เราจะเพิ่มในเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกกันในวันนี้นะคะโลกของเราเองก็มีสนามแม่เหล็กเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะเป็นสนามแม่เหล็กที่อยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันจากกิจกรรมในเรื่องของสนามแม่เหล็กโลก <coughs> นะคะ ในกรณีในเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกเขาถามว่า และสนามแม่เหล็กโลกเรามีลักษณะอย่างไร ที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องของสนามแม่เหล็กจากแท่งแม่เหล็กโดยดู ทิศของสนามแม่เหล็กแล้วก็ดูในเรื่องของ เส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยจากผลของแรงแม่เหล็กกระทำก็คือการเรียงตัวของผงตะไบเหล็ก ไหมคะผงเหล็กที่นักเรียนได้จากกิจกรรมเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเราวางแม่เหล็กในลักษณะต่างๆกันเช่นหันขั้วเดียวกันเข้าหากันโดยวางในแนวเดียวกันหันขั้วต่างกันเข้าหากันในแนวเดียวกันมันก็จะเกิดแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อกันในลักษณะที่ต่างกัน นะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เราวางขนานกันโดยหันขั้วเดียวกันไปทางเดียวกันแล้วก็หันขั้วต่างกันไปทางเดียวกันเราก็จะได้ผลต่างกันอีกเช่นเดียวกันนะคะแล้วนักเรียนก็ได้จุด รู้จักจุดสะเทินในครั้งที่แล้ว ในกรณีของการบอกทิศของสนามแม่เหล็กหรือเส้นแรงแม่เหล็กจำได้ไหมคะชั่วโมงที่ผ่านมา มันจะมีทิศยังไงบ้าง การบอกทิศของเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้าเราเอาแม่เหล็กมาหนึ่งแท่งทิศเหนือกับทิศใต้ เส้นแรงแม่เหล็กจะมีการเคลื่อนที่ยังไงบ้าง เราเห็นแต่ผงตะไบเหล็กใช่ไหมตอนทำกิจกรรม บางคนก็วาดเป็นเส้นเส้นเป็นเส้นมาได้แต่บางคนวาดเป็นกระจุกอะไรก็ไม่รู้มา เป็นไงคะทิศของสนามแม่เหล็ก หรือเส้นแรงแม่เหล็กมีทิศยังไงคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนใส่ทิศด้วยจากกิจกรรม 2.1 พอเรียนเมื่อวานนี้กลับไปใส่ทิศนะคะเราก็จะได้ว่าจากทิศเหนือพุ่งมายังทิศใต้นะคะเหนือจะพุ่งออกไปยังทิศใต้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะพุ่งออกไปพุ่งออกไปเช่นเดียวกันพอมาฝั่งนี้ก็ เหมือนเดิมคือเหนือไป ใต้เหมือนเดิมใส่ลูกศรแทนทิศให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพุ่งเข้ามานะคะ ลักษณะของการเคลื่อนที่ของเส้นแรงแม่เหล็กก็จะเป็นทิศแบบนี้ทีนี้เรามีกรณีต่างๆมากมายที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนก็ใส่มาให้เรียบร้อย ลักษณะของสนามแม่เหล็กที่เราเรียนมาเนี่ยเราใช้แท่งแม่เหล็กมันเป็นแบบนี้ มีทิศจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ทีนี้ถามว่าแล้วสนามแม่เหล็กโลกของเรามันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างมันมีแท่งแม่เหล็กไหมอยู่แกนกลางของโลกเรามีแท่งแม่เหล็กไหมคะ มีไหม แล้วสนามแม่เหล็กโลกเรามีไหม มีไหมคะนักเรียนคิดว่ามีไหม อย่างหนึ่งที่พิสูจน์ให้รู้ว่า โลกของเรามีสนามแม่เหล็กก็คือตอนที่เราหาทิศของแม่เหล็ก ทำไมเราเอาแม่เหล็กเนี่ย เราถึงใช้วิธีการตรวจสอบทิศแม่เหล็กโดยการ แขวนแม่เหล็กแล้วมันจะบอกว่า ขั้วเหนือจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ ขั้วใต้ชี้ไปทางทิศใต้เสมอ แสดงว่ามันต้องมีแรงแม่เหล็กกระทำต่อกัน ถูกไหมคะ แล้วแรงแม่เหล็กนั้นก็คือแรงแม่เหล็กระหว่างสนามแม่เหล็กของโลกกับตัวนี้แหละ แสดงว่าโลกของเราเองก็มีไหมคะสนามแม่เหล็ก มีสนามแม่เหล็กนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าสนามแม่เหล็กของโลกเราเนี่ยเป็นยังไงก็คือมีทิศอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ใครที่เข้าใจในเรื่องของ ปฏิกิริยาของแรงแม่เหล็กเนี่ยน่าจะบอกได้ว่า ขั้วเหนือของโลกเราเนี่ยอยู่ตรงไหนขั้วใต้ของโลกเราอยู่ตรงไหน เป็นไปตามขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ที่เราเข้าใจไหมนะคะเราจะทดสอบด้วยกิจกรรมนี้ในกิจกรรม 2.4 นะคะกิจกรรม 2.4 เนี่ยเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกซึ่งเราจะใช้อุปกรณ์อย่างง่ายก็คือเชือก1เส้นแล้วก็ แม่เหล็ก1แท่งนะคะเดี๋ยวให้ห้องไปทางลองไป รับอุปกรณ์ที่โต๊ะครูนะคะจะมีแม่เหล็กอยู่ นะนักเรียนสามารถทดสอบกับห้องใกล้เคียงกันได้เดี๋ยวห้องนี้จะให้แขวนแม่เหล็กสัก 2-3 จุดในห้อง นะคะแขวนกับเก้าอี้ก็ได้นะคะ 2-3 จุดในห้องเดี๋ยวตัวแทนสัก3คนเชิญ นะคะ เราจะแขวนแม่เหล็กกับโต๊ะหรือเก้าอี้เราก็ได้นะคะแล้วดูว่าการเรียงตัวของมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พยายามแขวนให้ห่างจากตัวที่มีสารแม่เหล็กก็คือโลหะต่างๆจะมีสารแม่เหล็กเป็นส่วนใหญ่ นะ ให้มันนิ่งอ่ะ มาผูกหน่อย กิจกรรมไม่ยากนะคะ 2.4 นักเรียนเอาเก้าอี้มาอีก2ตัว นักเรียนคิดว่าการเรียงตัวของแม่เหล็กทั้งหมดในห้องที่เราเรียงเนี่ยไม่ว่าเราจะกระจาย10อัน8อันเนี่ยจะมีการเรียงตัวเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ตั้งสมมติฐาน อย่างเงี้ยนะคะเราจะแขวนนี้จนกว่าเขาจะหยุดนิ่ง ตอนนี้อาจจะสายได้เพราะว่าคือโต๊ะเก้าอี้ของเรามันไม่เหมือนรุ่นโบราณที่เป็นไม้ทั้งหมด นะคะ ก็จะสายหาตัวที่มีสารแม่เหล็ก ถ้าไม่เมื่อยก็ใช้วิธีการยืนถือเอาก็ได้ แป๊บเดียวมันก็นิ่งนี่ถ้าจะยาก <laughs> เพราะว่าขาเก้าอี้เราเป็นโลหะ มีสารแม่เหล็กอยู่นะคะ นักเรียนคิดว่าถ้าเราแขวนแบบนี้ทุกๆจุด การเรียงตัวของแท่งแม่เหล็กจะเหมือนหรือต่างกันยังไงคิดว่าเหมือนไหม เอาขึ้นไปหน่อย การเรียงตัวของแท่งแม่เหล็กจะเหมือนหรือต่างกันยังไง ครูว่าถือเอาดีกว่าเนาะ ฝนถือเอาดีกว่า เราไปถือซีกนู้น เดี๋ยวใครถือตรงกลางห้องเอานี่ถือเอาดีกว่านะ ขออนุญาตเปลี่ยน ตอนนี้เพื่อนได้หนึ่งคนละนักเรียนคิดว่าทั้งสามอันที่เรากระจายอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็อยู่ตรงกลางห้องจะมีการเรียงตัวของแม่เหล็กเหมือนหรือต่างกันยังไงตั้งสมมติฐานคิดว่าเหมือนกันไหม เหมือนยังไงคะ คิดว่าเหมือนกันไหม เหมือนยังไง ขั้วแม่เหล็กจะหันไปทางทิศเหนือและทิศใต้คำว่าเหมือนต้องระบุได้เช่น ขั้วเหนือของแม่เหล็กหันไปทางทิศเหนือเหมือนกันขั้วเหนือของเราคือสีแดงนะคะ ขั้วใต้ของเราสีน้ำเงินนะคะตอนนี้เพื่อนๆในห้องจะเห็นแล้วนักเรียนตั้งสมมติฐานไปนะ แล้วว่าเราแขวนเมื่อเราแขวนแม่เหล็กไว้ กระจายตามจุดต่างๆของห้อง แม่เหล็กจะมีการเรียงตัวใครว่าเหมือนก็คือเหมือนแล้วก็ต่อไปว่าเหมือนยังไงขั้วเหนือหันไปทางทิศเหนือขั้วใต้หันทางทิศใต้หรือเหมือนโดยเหนือหันไปทางทิศใต้ใต้หันไปทางทิศเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เมื่อเรานำเข้าใกล้กันเดี๋ยวเราดูว่าเปรียบเทียบกันว่ามันจะหันไปทางเดียวกันไหม พอสังเกตเห็นไหมคะ นักเรียนให้ไกลๆตัวที่เป็นโลหะนะ เพราะว่าโต๊ะของเราจะมีขาโต๊ะที่มีสารแม่เหล็กอยู่มันก็จะทำออกแรงกระทำอยู่นะคะ เป็นไง หรือตัวนักเรียนเองที่มีอุปกรณ์ที่เป็นสารแม่เหล็กเช่นนาฬิกา เครื่องประดับต่างๆนี่ก็มีผลนะคะ ให้อยู่ห่างไกลเป็นแนวเดียวกันไหม แนวเดียวกันและแนวเดียวกันยังไงบ้าง การเรียงตัวเป็นยังไงบ้าง ไงบ้างคะ จะเห็นว่าจะเป็นในแนวเดียวกันคือ ขั้วเหนือจะหันไปทาง ทิศเหนือเหมือนกันขั้วใต้หันไปทางทิศใต้เหมือนกันอันนี้ก็คือการเรียงตัวไม่ว่าเราจะไปวางตำแหน่งใดของโลกฝั่งนี้หยุดวางเรียง ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันอยู่ไกลเพื่อนมากแต่ก็ยังได้เหมือนกันก็คือ ขั้วเหนือ นะคะขั้วเหนือยังคงหันไปทางทิศเหนือแล้วก็ขั้วใต้ไปทางทิศใต้นักเรียนดูว่าเอ๊ะเราเป็นเพราะเพื่อนถือหรือเปล่ามันถึงได้นิ่งแบบนี้ลองหมุนเองก็ได้นะนักเรียนหมุนแม่เหล็กแล้วเราก็เห็นว่ายังไงแล้วพอมันนิ่งเสร็จแล้วเนี่ยขั้วมันก็ยังคงไปอย่างนี้ นะคะเมื่อเราศึกษาในเรื่องของสนามแม่เหล็กแล้ว นะคะก็คือในเรื่องของการออกแรงแม่เหล็กคือ แม่เหล็กจะออกแรงกระทำต่อกันในสองลักษณะคือ ดูดและผลัก นะดูดและผลักเมื่อไหร่จะออกแรงดูดเมื่อไหร่จะออกแรงผลัก ฮะ เมื่อไหร่จะออกแรงดูดเมื่อไหร่จะออกแรงผลัก